ฟังเสียงกบ เสียงเขียดร้องนะ ดูบรรยากาศนะข้างทางข้างบนก็เป็นเขานะ FC อันนี้คือน่าจะใช่เนาะ นานแล้ว เฮ้ย มัน10 ปีแล้วมั้ง นะคิดว่านะ ต้นไม้ คุณมอร์นิ่ง สวัสดีค่ะ ก็คนเยอะอยู่นะ ข้างบนก็คิดว่าจะเป็นอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่านะ ยี่วันไม่แน่ใจเนาะตรงนี้ก็ เฮ้ยเหนื่อย เดี๋ยวจะพาให้ขึ้นไปดู บรรยากาศข้างบนเนาะว่าเป็นยังไง สวยไหมนะ เหนื่อย เป็นส่วนมากจะเป็นป่ากฐินนะ สองข้างทางนะก็ มันจะรกหน่อยๆนะ นี่ก็เป็นที่ออกกำลังกายนะ เดี๋ยววันจะพาขึ้นไปข้างบนเนาะ อันนั้นก็น่าจะเป็นสทร5นะใช่จริงๆนะ เห็นไหม มันจะพาขึ้น ข้างบนไหม โอ้ยรถเพียบเลยทุกคนดูสิเห็นไหม เขามาออกกำลังกายนะ เพียบเลยเห็นไหม ก็มาเดินนะเดี๋ยววันพาขึ้นไปดู เขาให้ขึ้นหรือเปล่าเนาะ <laughs> ขออนุญาต อันนี้ก็คือเป็นที่ออกกำลังกาย ของทุกคนนะก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันเดินกันเนาะ นานแล้ว นะ นานแล้วนานแล้วนะ พี่เยาวันไม่ได้มานานนานมากนะนาน เป็นอะไรเนาะนี่ มันจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะเขาคงให้ขึ้นไปอยู่เข้าไปอยู่มั้ง อ๋อ นั้นเนี่ย เขาพระใหญ่นะ เออใช่ เนาะเขาพระใหญ่อยู่ข้างบน มาดูวิวกัน มาดูวิว สวยมาก วิวพัทยาข้างล่างสวย ดูข้างล่าง FC เห็นปะ สวยมากเลยข้างล่างนะ อะไรกินอะไรครับ วันให้ดูข้างล่างนะ เป็นอะไรที่สวยมาก เห็นไหม พัทยาอยู่ข้างล่างนะ ทุกคนแต่มุมนี้จะเห็นเป็น มุมไม่เยอะเท่าไหร่นะเป็นมุมที่แคบ เดี๋ยววันจะพาไปดูด้านนู้นนะว่า มุมนู้นจะสวยนะสวยนะ จะต้องไปถ่ายก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะ เนาะ สวยมาก ไปดูข้างล่างนะ ร้อน เดี๋ยววันพาไปดูข้างล่างเนาะ ว่ามีอะไรนะ ก็เป็นที่เดินเล่นนะ ที่ออกกำลังกายนะ สวยๆนะสวยๆ เดี๋ยวเราไปด้านนี้ นานแล้วนะที่วันไม่ได้ขึ้นมาข้างบนนานมาก มันก็จะเป็นทางลงนะ ทางลงเขาเนาะข้างบน ก็จะเป็น ออกทางไหนได้ ต้องลงทางนี้ใช่ไหม น่าจะนะ น่าจะขึ้นทางนู้นได้ออกทางนู้นได้เดี๋ยวไปทางนู้นนะ ข้างล่างก็จะเป็นโรงแรมนะโรงแรม เป็นถนน ตรงนี้จะเป็นเขาพระใหญ่ เขาพระใหญ่อยู่ข้างบน เดี๋ยววันจะพาเข้าไปตรงนี้นะตรงนี้ก็ จะลงไป ถนนใช่ไปถนนนะตรงนี้เนาะ ขึ้นไปดูทางนี้ดีกว่า ก็จะมีคนมาออกกำลังกายกัน เยอะแยะนะ อันนี้คงจะเป็นทางตันนะ FC นะทุกคนนะ สาธุ อันนี้น่าจะเป็นทางลงไปข้างล่างนะ ลงไปข้างล่างยายวันคิดนะ สาธุสาธุเนาะ อ๋อทางนี้ทางที่เราจะลงไป แหลมบริหายนะ ตรงนี้เนาะ น่าจะลงไปที่แหลมบริหายนะ อันนี้ก็คงจะไปไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> อ๋ออันนี้คือสิ้นสุดนะ ถ้าเราจะลงไปข้างล่างเราก็ต้องลงตรงนั้นนะ สาธุสาธุนะ ผมจะพาลงไปข้างล่างนะ แล้วที่นี่ไปทางไหนล่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็น ข้ามไปอีกฟากหนึ่งน่าจะเป็นสทร5อันนี้ข้างบนเป็นเขาพระใหญ่นะ อันนี้ถ้าเราข้ามไปฟากนู้นนะทุกคนมันก็จะเป็นสทร5นะถ้าขึ้นข้างบนเนาะข้างหลังที่เราเดินมาเมื่อกี้น่าจะเป็นเขาพระใหญ่นะ อันนี้จะเป็นตรงแยกนะ แยกขึ้นเขาอะนะ ตรงนี้ น่าจะเป็นแยกขึ้นเขา เลอ มากับแม่เดินทิ้งไปละ เดินทิ้งไปละ มาพามาปล่อย แล้วคราวนี้เราต้องไปทางไหนเนี่ย เหรอ จะข้ามไปนู่นบ่ อันนี้ก็เป็นน้องๆนะ น้องๆที่เมื่อกี้นะ อยู่ด้วยกันนั่นแหละ นู้นก็จะเป็นสทร5นะหรือว่าเราจะขึ้นไปข้างบนดู ขึ้นไปข้างบนก็น่าจะได้นะ จะพาขึ้นไปข้างบนไหมไปบนกรมหลวงชุมพรไหม จะพาขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็จะเป็นตรงแยกนะ ตรงแยก จะเป็นทางแยกนะ ทางนู้นก็จะขึ้นไปสทร5นะข้างบนเนาะ ขึ้นไปสทร5ตรงนี้ก็จะไปพัทยานะแยกนี้ก็จะไปพัทยาถ้าเราขึ้นข้างบนก็จะเป็นเขาพระใหญ่นะ อันนี้ก็ ให้มาดูข้างบนก่อน <laughs> นะ เดี๋ยวเราก็จะอ้อมนะอ้อมไปด้านล่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้จะขึ้นสทร5นะพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นสทร5รถเยอะรถเยอะคนออกกำลังเยอะนะ ฮัลโหล ฮัลโหลโหปลาเพียบเลย นะตรงนี้ก็มีปลานะ ปลาเยอะ ปลาเยอะ ฮัลโหลฮัลโหลทำอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะมีวังสามเซียนนะคะขึ้นข้างบนเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะแต่ข้างบนก็จะเป็นองค์พระใหญ่ ในพัทยานะข้างบนถ้าเราขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะ ก็จะเป็นเขาพระใหญ่นะ แต่ถ้าเราข้ามไปอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นสทร5นะขึ้นข้างบน ยายวันว่าวันนี้ยายวันจะพาขึ้นเขาพระใหญ่ก่อนนะ